อาการของปีติมีห้าอย่างคือหนึ่งขนพองสยองเกล้า เวลาที่นั่งภาวนาไปมีขนลุกสู้ซาซาลุกขนลุกมากบ้างน้อยบ้างก็ตามนี่เป็นอาการที่หนึ่ง อาการที่สองน้ำตาไหล ภาวนาไปแล้วดีใจอะไรก็ตามขณะที่เจริญกรรมฐานทั้งกองนี้แล้ว บางทีใครพูดชอบใจนิดหน่อยน้ำตาก็ไหล แต่บางขณะที่ทำไปจิตใจเกิดความชุ่มชื่นน้ำตาก็ไหลที่อาการที่สามร่างกายโยกโคลงโยกไปโยกมาโยกข้างหน้าโยกข้างหลังแต่จิตใจสบายทั้งหมดที่เกิดขึ้นจิตใจสบายนะ และอาการที่สี่ปีติที่สี่มีอาการเต้นเหมือนปลุกพระแล้วบางทีตัวลอยหัวอากาศ อาการที่ห้ามีจิตซับซ่านและรู้สึกสู้ซ่ากายเบา อันดับแรกจะรู้สึกว่าหน้าใหญ่ตัวใหญ่หัวใหญ่ขึ้น แล้วต่อไปก็เหมือนลมริ้วๆไหลออกจากกายในที่สุดไม่รู้สึกว่ามีร่างกาย ไม่รู้สึกว่ามีตัวแต่รู้สึกว่ามีหัวแต่หัวมันใหญ่แต่ใจสบายที่สุดอันนี้เป็นอาการของปีติที่ห้าทั้งหมดนี้ถ้าเกิดขึ้น ขอให้ปล่อยไปเป็นเรื่องของร่างกายอย่าไปสนใจ อาการอย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นแล้วจิตใจจะมีความชุ่มชื่นจิตใจจะทรงตัวมาก เวลานั้นอาจารย์จิตใกล้จะถึงฌาน มันเกิดขึ้นสักครู่หนึ่งแต่บางคนก็นานนะ บางรายก็เกิดครู่เดียวอาการนั้นหายไปที่จิตสงบ ตอนนี้จิตจะเข้าถึงฌานและไม่เข้าถึงฌานให้สังเกตตามนี้ถ้าเป็นฌานที่หนึ่ง ฌานที่หนึ่งที่เรียกว่าปฐมฌาน สังเกตว่าถ้าจิตใจเริ่มสบายมีอารมณ์เป็นสุข แต่หูของคนทุกคนในบรรดาญาติโยมจะได้ยินเสียงทุกอย่าง เสียงพูดเสียงร้องเพลงเสียงทะเลาะกันเสียงสุนัขเห่าเสียงอะไรทั้งหมดดีหมด ได้ยินแล้วก็รู้เรื่องทั้งหมดแต่ว่าจิตไม่รำคาญในเสียง อย่างนี้แปลการของปฐมฌาน ถ้าหากว่าฌานแล้วก็ในตอนนี้ยังมีการภาวนาเป็นปกติลมหายใจเข้าออกยังมียังรู้อยู่ ยังมีการภาวนาสมมติถ้าเราภาวนาพุทโธก็ยังพุทโธอยู่ยังควบคู่กับลมหายใจเข้าออก แต่ลมหายใจเข้าออกจะรู้สึกว่าจะเบากว่าปกตินิดหน่อย ต่อไปถ้ากำลังใจเข้าถึงฌานที่สอง ตอนนี้ว่ากันถึงหลักวิชาก่อนถ้าพูดหลักวิชาญาติโยมจะรำคาญแต่ว่าก็พูดให้ฟังนิดหน่อยนะ ตามหลักวิชาฌานที่หนึ่งมีองค์ห้า คือหนึ่งวิตกสองวิจารสามปีติสี่สุขห้าเอกคตา เป็นบาลีหมด รู้เรื่องไหม คนรู้ไม่รู้ทุกคนไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน หนึ่งวิตกหมายถึงตัวนึกตรึก นึกสองวิจารคไตรตรอง สามปีติมีความอิ่มใจสี่สุขมีความสุขเยือกเย็นมาก ห้าเอกตามีอารมณ์เป็นหนึ่ง คือนั่นหมายความอารมณ์เป็นหนึ่งหมายความว่าถ้าลมอารมณ์จับลมหายใจเข้าออกก็ดีเข้าภาวนาก็ตามจิตจะไม่เคลื่อน จิตจะทรงตัวอยู่ที่นั่น แม้จะมีเสียงมารบกวนขนาดไหนก็ตามจิตจะไม่ยอมไปกับเสียง จะภาวนาได้พิจารณาได้ตามปกติ อย่างนี้เป็นอาการของฌานที่หนึ่ง พอถึงอาการของฌานที่สอง ฌานที่สองนั่นเหลือองค์สามเหลือปีติสุขเอกคตาวิตกวิจารหายไป คำว่าวิตกคือตรึกวิจารคือตรองนี่ถ้าอ่านหนังสือไม่ค่อยเข้าใจอาตมาอ่านหนังสือมาแล้วเรียนมาแล้ว แล้วก็เป็นนักเทศน์ด้วยไม่ได้เรื่อง ก็มารู้เรื่องจริงๆตอนปฏิบัติ ตอนนั้นท่านบอกฌานที่สองตัดวิตกวิจารทิ้งไป แต่ความจริงไม่ใช่เราตัดอารมณ์ตัดเอง คืออารมณ์ละเอียดขึ้นลมหายใจเบาลง คำว่าตัดวิตกตัดวิจารหมายว่าตัดตัวนึกว่าจะภาวนา ตัวรู้ว่าภาวนาถูกหรือผิดตัวนี้หายไปเลย ตรงความว่าตอนฌานที่สองขึ้นไปนี่คำภาวนาหายไป ไม่มีคำภาวนา ในการเริ่มต้นเราภาวนาจริง จิตถ้ายังอยู่แค่ในบริเวณของฌานที่หนึ่งและต่ำลงมานี่ภาวนา พอเริ่มถึงฌานที่สองปั๊บจิตละเอียดขึ้นภาวนาหาย จิตสงบเฉยที่มีอารมณ์สูงกว่าอิ่มอิ่มเอิบกว่า มีความแนบสนิทกว่าดีกว่าฌานที่หนึ่งมาก ถ้าถึงฌานที่สองใหม่ๆ พอสักวันเดียวหนึ่งฌานที่ฌานที่สองเคลื่อนตัวคลายตัวหล่นมาถึงฌานที่หนึ่ง คราวนี้ตกใจนึกเอ๊ะไอ้กูหลับไปได้ไงวะได้ลืมบาว่อยุ่งหมดภาวนาพุทโธภาวนาไม่ถูกเอาไม่ถูกแน่จับ